แก๊งมอเตอร์ไซค์สุดเท่ระดับโลก เพราะการขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วหรือความมัน แต่คือวิถีชีวิตจึงเกิดเป็นการรวมตัวของคนที่มีจิตใจเดียวกัน เป็นกลุ่ม biker ที่ดูแลพวกพ้อง และออกไปช่วยเหลือสังคม วันนี้จะพาไปเจอกับวัฒนธรรมและเรื่องราวของแก๊งมอเตอร์ไซค์สุดเท่ทั่วโลก จะมีใครบ้างไปดู Hells Angels แก๊งที่ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าสี่แปด จากกลุ่มคนที่อพยพหนีสงคราม และมารวมตัวกับกลุ่มคนรักมอเตอร์ไซค์เจ้าถิ่นที่แคลิฟอร์เนีย เกิดเป็นวัฒนธรรมการดูแลช่วยเหลือกันจนถึงปัจจุบัน สัญลักษณ์ของกลุ่มเป็นรูปหัวกะโหลกที่มีปีกของเทวดาสีแดงติดบนพื้นขาว ตอนนี้มีสมาชิกกว่า สองหมื่น คนใน ยี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วย เน้นการปลูกฝังให้ขับขี่บิ๊กไบค์อย่างปลอดภัย ไม่ก่อความเดือดร้อนและช่วยเหลือเกื้อกูลกันในกลุ่ม จุดเด่นที่สำคัญก็คือสมาชิกในกลุ่มจะต้องขับขี่ฮาร์เลย์เท่านั้น ใครไม่มีก็ออกจากแก๊งเราไป Mongols เริ่มต้นจากสมาชิกก่อตั้งเป็นกลุ่มทหารอเมริกันในสงครามเวียดนามที่ชื่นชอบรถมอเตอร์ไซค์ขยายสาขาจาก แอล เอ กระจายไปหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงสมาชิกที่สังกัดอยู่ในบ้านเราก็มี Mongols เป็นกลุ่มที่มีความหลากหลาย เปิดรับคนทุกสัญชาติ ขอแค่มีจิตใจเป็นคนที่รักมอเตอร์ไซค์โดยเอกลักษณ์เด่นเป็นเสื้อกั๊กหนัง แต่งตัวสีขาวดำโคตรเท่พอเป็นกลุ่มที่คนเยอะเลยต้องมีระบบการปกครองในกลุ่มที่เข้มแข็ง ควบคุมไม่ให้ไปก่อความวุ่นวายภายนอกและเสื่อมเสียมาถึงในกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็น Mongols จากประเทศไหนก็รักและผูกพันสนับสนุนกันทุกเรื่อง เพราะไม่ใช่แค่กลุ่มคนรักมอเตอร์ไซค์แต่นี่คือครอบครัว Vagos แก๊งมอเตอร์ไซค์ที่ทั้งเท่และลึกลับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Green Nation ขึ้นชื่อเรื่องความสามัคคีและความรักในมอเตอร์ไซค์แบบเฉพาะตัวแลกเปลี่ยนทั้งความรู้และความรักต่อมอเตอร์ไซค์แต่ละคนจะดัดแปลงรถตามแบบฉบับของตัวเองไม่ซ้ำใคร พร้อมโลโก้สุดเจ๋งเป็นรูปเทพเจ้าโลกิกับสีประจำแก๊งเขียวขาว ถึงภาพลักษณ์จะดูลึกลับ แต่ชาวแก๊ง Vagos ก็มีมิตรภาพและสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมาก ถ้าเพื่อพรรคพวกในแก๊งอะไรก็ไม่กลัว Bosozoku แก๊งมอเตอร์ไซค์จากญี่ปุ่นที่อยู่มาตั้งแต่ช่วงหลังสงครามโลก ด้วยสไตล์รถที่หลุดโลกท่อไอเสียยาวเวอร์ที่นั่งสูงปรี๊ดทรงผมเสื้อผ้าการแต่งตัว เรียกว่าถูกเอาไปใช้ในหนังในการ์ตูนเต็มไปหมด ถึงพฤติกรรมจะไม่ค่อยน่าเลียนแบบเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่าสไตล์เขาโดดเด่นมองข้ามไม่ได้จริงๆ และนี่คือแก๊งที่ทั้งโลกเขารู้จักกัน ยังมีแก๊งที่มีเรื่องราวและวัฒนธรรมน่าสนใจอีกมากมาย แต่ไม่ว่าจะแก๊งไหนก็ต้องขับขี่อย่างปลอดภัยใส่หมวกกันน็อกกันด้วย ในทุกสังคมมีทั้งคนดีและคนไม่ดี รู้แล้วก็เก็บเฉพาะเรื่องความสามัคคีและการช่วยเหลือกันไปเป็นแรงบันดาลใจ ส่วนเรื่องที่ไม่ดีก็ไม่ต้องไปทำตาม เพราะสิ่งที่เชื่อมโยงทุกแก๊งเอาไว้ไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วหรือความเท่ แต่คือเรื่องของความรักและมิตรภาพในสังคมนั่นเอง ใครชอบแก๊งไหนหรือมีแก๊งในดวงใจคอมเมนต์บอกกันหน่อย